ณ เรือนจำพิเศษเบบี้แบรี่
นี่เราถูกจับกันมาอีกแล้วงั้นเหรอ
เฮ้ยช่วยด้วยทำไงดีอะพี่ฝน
แล้วเราถูกจับกันมาได้ยังไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันเคยเข้ามาแล้วนะที่เนี่ย
ที่นี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าตาคุ้นๆชะมัดเลยเหมือนผู้คุมแบรี่เลยอะ
ถูกต้องเลยเพราะนั่นคือลูกของเขาเบบี้แบรี่ไง
ฮะ ลูกของเขางั้นเหรอ
ถูกต้องเลยลูกของผู้คุมแบรี่ ฉันนะเคยถูกจับมาที่นี่แล้วและฉันก็หนีออกไปได้ทุกรอบเลยนะจะบอกให้
ปุ๊กปิ๊กนายหนีออกไปได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นายจะต้องพาฉันหนีออกไปแล้วล่ะ
ทางนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปฉันเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างเลยอะ
อะไรเหรอพี่ฝน
เนี่ยพี่เอกมาดูอะไรทางนี้เร็วเข้า
ไหนอะ
โอ้ นี่เบบี้แบรี่ตัวกระจิ๋วเดียวเองอะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้เขาเชียวนะ
ทำไมอะ
เขาจะจับออกไปจากตรงนี้ไง
เขาจะจับเราออกไปก็ดีแล้วไงล่ะปุ๊กปิ๊ก
ดีตรงไหนกันเล่า
เอาก็ดีไงเราจะได้ออกไปจากที่นี่ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย พี่เอก ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนอะ ไปไหนกันหมดแล้วอุตะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นไงห้องขัง
ทางนี้แล้วพี่เอกเร็วเข้า
พี่เอกปุ๊กปิ๊กพี่ฝนออกมาแล้วมันมีทางเชื่อมต่อออกมาได้เลยนะ
ฉันรู้แล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะนำทางพี่เอกไปทางนี้แล้วพี่เอก
มาเร็วๆมาเร็วๆปุ๊กปิ๊กนายเจออะไรอ่ะ
แย่แล้วคราวนี้มีแม่เข้ามาด้วย
มีแม่งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหแค่เบบีนี่ก็แย่แล้วนี่มีคุณแม่มาอีกเหรอเนี่ย
เร็วเข้าพี่ฝนเราต้องกดปุ่มกดยัง
กดแล้วกดตุ่มเรียบร้อยแล้วนะต้องหนีไปทางไหนอ่ะ
ข้างบนนี่เลยขึ้นมาข้างบนเลย
ข้างบนเหรอ บันไดโอ้โหโอ้โหเบบี้เขาตามมาแล้วอ่ะต้องหนีออกไปจากตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย
ทางนี้ทางนี้ตามฉันมาเราต้องกระโดดขึ้นข้างบนโอ้โห
โอ้โห นี่มีคุณแม่มาด้วยเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
ใช่แล้วครั้งที่แล้วไม่มีคุณแม่เขานะจะบอกให้
ครั้งนี้มีคุณแม่มาเฉยแถมสีชมพูตะมุตะมิอีกต่างหาก
ทางนี้เร็วพี่ฝนทางนี้เร็ว
ตรงนั้นมันมีเหมือนอุโมงค์อะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นช่องแอร์เร็วเข้า
เฮ้ยแย่แล้วพี่เอกพี่ฝนโดนไล่ตาม
เขากระโดดข้ามไม่ได้อะพี่ฝน
เป็นจังหวะที่ดีมากเลยถ้าอย่างนี้เราก็หนีได้ตามสบาย
ตามฉันมาเลยทางนี้ทางนี้
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายนี่เก่งชะมัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันในท่อระบายอากาศนี่นา
ใช่แล้วข้างหน้าระวังด้วย
ระวังอะไรอ่ะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำงั้นเหรอ
โอ้ห้องน้ำมีต้องหลายห้องนะพี่ฝน
พี่ฝนครับจอร์จเหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่างเลยอะครับ
ถ้าเปิดผิดชีวิตจะเปลี่ยนทันที
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนได้กลิ่นมาจากห้องนี้เลยโอ้
เออ
โหโอ้โหกลิ่นขมคอเลยนะเนี่ยขอบอก
โอ้ยไปทางไหนกันดีเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันมีท่อแตกๆมีพื้นแตกๆอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้นี่ส้วมเต็มพี่ฝน
ส้วมเต็มงั้นเหรองั้นเราคงต้องไปทางนี้แล้วอ่ะทุกคน
พี่เอกว่าตรงนี้แน่นอนกระโดดเลย
ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นใต้ดินนะ
เป็นใต้ดินใช่จริงๆด้วยข้างบนนี่อย่างสูงเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนนี่ไงตัวส้วมที่หล่นลงมาเนี่ย
โอ้อันนี้มันเป็นท่อที่แตกลงมางั้นหมายความว่าพวกเราอยู่ใต้ดินงั้นเหรอ
ใช่แล้วโดดตามพวกฉันมาทางนี้เร็วเข้า
ตรงนี้มันจะหล่นลงไปไหมอ่ะ
ไม่หล่นนะ
มันมีลูกศรอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนเขาจะให้เราข้ามสะพานขาดข้างหน้านะพี่ฝน
ตรงนี้มีเบบี้แบรี่อีกแล้วอ่ะ
มานี่เร็วเข้า
กำลังตามไปฮึบฉึบ โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ปุ๊กปิ๊กนายทำดีๆระวังหล่น
พวกเป็กนายระวังหล่นนะมันไปพูดไม่ทันคัดคำเลย
อ๋อคราวนี้ยากกว่าครั้งที่แล้วแฮะ
ตกลงนี่นายเคยผ่านจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ฉันผ่านมา2 รอบแล้วนะ
ผ่านมา2 รอบแล้วทำไมหล่นไปได้อะ
เอาครั้งที่แล้วไม่มีหักๆอย่างเงี้ย
ระวังนะสะพานมันหักนะปุ๊กปิ๊กฉันให้นายไปก่อนก็แล้วกัน
นี่ต้องกระโดดแบบนี้
รอก่อนรอก่อนสะพานมันหักอยู่เห็นหรือเปล่า
มาดิเร็วเข้า
นี่ไงฉันกำลังตามนายไป
มาทางนี้เลยทั้งสองคน
นี่ถ้าไปก่อนแล้วก็มีหวังตกล่วงผุบลงไปแน่นอน
ใช่แล้วต้องกระโดดระวังระวังพี่ฝน
มาแล้วมาแล้วพี่เอกมาดูมันว่าตรงนี้มันมีประตูปากทางเข้าถ้ำเป็นเหมือนรูปหัวกะโหลกอะ
น่ากลัวชะมัดแต่ต้องเข้าไปแล้วแหละ
ข้างในมีอะไรบางอย่างแปลกๆชอบกลนะ
นำฉันมานี่เร็วเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊กเป๊กระวังให้ดี
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดนำไปให้ก่อน
ตรงนี้มันมีเหมือนกับน้ำอะไรบางอย่างน่ากลัว
ตกลงไปแล้วก็เรียบร้อยแน่นอน
พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำกรดละลายทุกสิ่งได้แน่นอน
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
เขาบอกให้เราระวังอ่ะ
ระวังอะไรเฮ้ย
โอ้โหนี่ไงสิ่งที่เราจะต้องระวัง
โอ้โห
<laughs> เป็นไงมั่งอ่ะ
โอ้เต็มหน้าเลยเมื่อกี้
พอตัวแตกไปต่อหน้าต่อตาโอ้โหพี่เอกระวังโอ้ไปได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้เพกมุดลอดตรงช่องเล็กๆมา
โอ้ไปได้เฉยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอแอบฝั่งนี้ก่อนนี่ไงลูกหินโอ้ปุ๊กปิ๊กโอ้โหโอ้โหเป็นลมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามไปนะทุกคน
ปุ๊กปิ๊กพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ฝนเป็นลม
อ้าวพี่ฝนมาเร็วๆเข้าดี
<laughs> ใจเย็นๆกำลังตามไปนะตามไป
ทางนี้เลยพี่ฝนทางนี้เร็ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้ ยทำอะไรเนี่ย
เป็นไงมั่งอ่ะ
โอ้ยกระแทกล้มเลย
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวรอตรงนี้ก็แล้วกันดูท่าทางแถวนี้น่ากลัวชะมัดเลยอะ
มาแล้วฉันวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวปิดตาก่อนกลัวเหลือเกินน่ากลัวมากเลยขอบอก
โอ้โห
โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย
ฉันรีบวิ่งไปหน่อยอะ
ต่อหน้าต่อตาเลยตอนนี้พี่ฝนยืนคอยปุ๊กปิ๊กอยู่อะทุกคน
มาเร็วปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กมาแล้วฝั่งนี้มีบันไดด้วยเหรอ
ใช่แล้วเราต้องปีนขึ้นข้างบนแล้วพี่ฝน
ข้างบนมีอะไรหรือเปล่า
ข้างบนเอ๊ะ
เฮ้ยมันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ฮะ นั่นตำรวจน้อยเบบี้แบรี่
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแย่แล้ว เขามาแอบยืนคอยพวกเราอยู่ตรงนี้อ่ะ
ใช่แล้วต้องหลบดีๆนะเบบี้แบรี่เนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายระวังให้ดีอย่าส่งเสียงดังนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเก่ง
เฮ้ยแย่แล้วเขาเห็นพวกเราอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนหลบก่อนเร็วเข้า
หนีก่อนเร็วเข้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่รอด
โอ้โห โดนจนได้นี่ต้องมาเปิดปุ่มตรงนี้ก่อนเร็วเข้า
จะหนีไปไหนก็หนีไม่พ้นเราก็วิ่งเร็วชะมัดเลย
พี่ฝนต้องจุกนี่ไงปุ่มเปิดเลย
นี่ไงปุ่มพอแล้วจุกอย่างนี้ต้องจุกจุกโอ้โหโอ้โหไม่รอดอีกแล้วอ่ะทุกคน
อ้าว ต่อหน้าต่อตาทางนี้พี่ฝน
มันมีประตูทางไหนที่เราสามารถไปได้อีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้วต้องเข้าไปทางนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนกับว่าแถวนี้มีใครถูกขังไว้หรือเปล่าอ่ะ
นี่ไงมีอยู่คนนึงอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยจะถูกขังอยู่ที่นี่มานานแล้วนะคะ
เมื่อไหร่สองคนนั้นจะขึ้นมาสักทีฉันรอจนลากงอก
เดี๋ยวก่อนฉันกำลังจะขึ้นไปนี่พวกปิ๊กฉันเจอใครบางคนถูกขังเอาไว้ด้วยนะ
ออกไปก่อนเถอะแล้วค่อยมาช่วยเขาทีหลัง
เดี๋ยวฉันขอไปคุยกับเขาก่อนดีกว่านี่เจ้าหนูทำไมจะต้องจับเข้ามาด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะมันเป็นหน้าที่ของพวกเรานะ
หน้าที่อะไรอ่ะทำไมจะต้องจับอ่ะ
ว่าคุณพ่อบอกว่าให้จับพวกนี้มาพวกนี้ไปทำความผิดฉันต้องจับให้หมดเลย
แต่ว่าเราไม่ได้ทำความผิดอะไรนี่นะ
นายทำความผิดสิโดยเฉพาะเจ้าแมวตัวนั้นนะขโมยปลาทูที่ตลาดนัดไป2 ตัว
ฮะปุ๊กปิ๊ก นี่นายขโมยปลาทูเข้าไปงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้ขโมยฉันแค่คาบมาเฉยๆ
โอ้ไม่น่าล่ะพวกเราถึงได้ถูกจับแบบนี้
อ้าวแล้วพี่ฝนกับพี่เอกไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ก็ฉันเป็นเพื่อนนายไงฉันก็เลยถูกจับมาเหมือนกันอ่ะ
สงสัยจะอย่างนั้นนะพี่ฝนนะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่เขามายืนแอบอะไรตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
โอ้เราไปทางนี้กันดีกว่าปล่อยเขาไปตรงนั้นแหละ
วันหลังนายอย่าทำแบบนี้นะรู้หรือเปล่า
รู้แล้วล่ะนะคราวหลังฉันจะไม่เอามา2 ตัวแล้วนะ
หมายความว่าไงเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
คราวหลังฉันจะจ่ายตังค์ซื้อให้หมดทั้งเข่งเลย
ดีมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูมันว่าเรามาอยู่ที่โรงอาหารแล้วอ่ะ
ทางนี้มีอะไรแปลกๆด้วยพี่ฝน
มีอะไรงั้นเหรอ
นี่ตู้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะฝั่งนั้นมีกรงขังแล้วก็มีประตูปิดอยู่อันนี้น่าจะเป็นตู้เครื่องดื่มหรือเปล่า
เขาให้กินฟรีด้วยโอ้
เครื่องดื่มวิ่งเร็ว
โอ้ I am the fat
โอ้สุดยอดเลยงั้นหมายความว่าพวกเราก็ดื่มเครื่องดื่มวิ่งเร็วนี้ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
รอฉันด้วยดิ
มาเร็วเข้าพวกปิ๊กเดี๋ยวฉันกระโดดไปก่อนนำล่องไป
งั้นเดี๋ยวพี่เอกนำทางให้ก่อนนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยที่นี่กว้างขวางมากเลยนะเนี่ย
พี่เอกว่ามันกว้างเกินไปอะพี่ฝน
ใช่แล้วมันกว้างมากจนที่แบบเรากระโดดได้ไกลไกลไกล
นี่มาเร็วๆเข้า
นี่ฉันกำลังตามไปข้างบนเป็นท้องฟ้าแสดงว่าเราสามารถออกไปได้แล้วแน่นอน
นี่จะถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ฝนเร็วๆเข้า
<laughs> ทำไมมันไกลขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไกลมากๆเลยเนี่ย
ฮึบชึบ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
<laughs> โอ้โหกินดีชะมัดเดี๋ยวเดี๋ยวมีบันไดด้วย
ต้องขึ้นไปข้างบนนะฉันจำได้ว่าต้องขึ้นไปเปิดก๊อกน้ำ
เปิดก๊อกน้ำอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ไม่เปิดก็ปิดนี่แหละ
งั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างบนมีบันไดอีกแล้วอ่ะ
พี่ฝนดูตรงนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูมันว่าเราได้ออกมาแล้วหรือเปล่า
แต่ว่ามันไม่ใช่ทางออกแล้วเนี่ย
แล้วมันคือทางอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นจุดที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมเยี่ยมคุยกันน่ะ
อ๋อจุดเยี่ยมชมเยี่ยมคุยงั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วนั่นอะไรอ่ะ ทุกคนตรงนี้มีบังได
มีบังไดเหรอ
ใช่แล้วขึ้นได้ด้วย
บังไดตรงนี้อ๋อรู้แล้วบังไดตรงนี้เราสามารถปีนได้
มานี่เลยทุกคนขึ้นมาเลย
นี่ไงมีท่อเปิดอยู่พี่เอกตามมานะตามมา
ได้ขึ้นไปก่อนเลยพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมบันไดมันสูงสูงจังเลยอะ
รู้สึกว่าตรงนี้จะแย่แล้วแหละ
มีอะไรอะ
เขามีของอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย พวกเป็กนายไปไหนแล้วนี่
นี่ไงลอยขึ้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เป็นอันตรายเหรอ
พี่เอกคิดว่าเราต้องกระโดดไปตรงลูกศรนู่นนะ
ลูกศรอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
ตามมาเลยทุกคน
ฮึบเฉิบนี่เฮ้ยเราสามารถลอยได้อ่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นเครื่องระบายอากาศอ่ะ
เครื่องระบายอากาศฮึบเฉิบเฮ้ยเราตกลงมาในท่อระบายอากาศแล้วอ่ะปุ๊กเป๊ก
ใช่แล้วฉันจำได้ละตรงนี้วิ่งตามมาเลย
พี่ฝนครับเราจะต้องเข้าไปในท่ออันนี้นะครับแล้วเราก็หล่นตุ๊บลงไป
นี่ไงถึงโรงอาหารแล้วฉันจำได้ดีเลยล่ะ
โรงอาหารที่นี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
จะมีพ่อครัวเด็กก็ดิ
พ่อครัวงั้นเหรอ
ใช่ชอบวิ่งไล่คนด้วยอ่ะ
ชอบวิ่งไล่พวกเราหรือว่าเขาอยากจะเล่นกับเรากันแน่อ่ะ
เขาบอกว่าฉันไม่ยอมกินบรอกโคลี่ครั้งที่แล้วอ่ะ
<laughs> นายไม่ยอมกินผักงั้นเหรอ
เขาก็เลยจับบรอกโคลี่มาตามไล่ยัดปากฉันกลัวมากเลย
โอ้แย่แล้วทำไงดีพ่อครัวจิ๋วมาแล้วอ่ะ
โอ้ นั่นไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บระวังกล้วยด้วยนะ
มีกล้วยด้วยงั้นเหรอ
นี่ไงมีไม่ใช่กล้วยเขาเรียกว่าอะไรป้ายกันลื่นเนี่ย
<laughs> นายจะต้องระวังนะเนี่ยพ่อครัวจิ๋วเข้ามาแล้วอ่ะทุกคน
พี่ฝนตรงนี้เรามีอุปกรณ์ป้อนอาหารพ่อครัว
อุปกรณ์เสริมเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อรู้แล้วพี่ฝนจะต้องป้อนผักบรอกโคลี่ให้กับพ่อครัวจิ๋ว อู้หูป้อนเข้าไปใส่ปากอร่อยเลยนะเนี่ย
พี่ฝนระวังด้วยนะ
ระวังเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยเขาเข้ามาใกล้เขาจะเอากระทะเตียวนะ
โอ้โหแสดงว่าเขาโกรธเราแน่นอนเลย
เขาไม่ชอบไงที่จะกินผักขมๆอ่ะ
ผักอร่อยนะทุกคนมีประโยชน์อร่อยดีนะขอบอก
นี่ต้องจัดการนี่เอาอาหารให้กินเลย
นี่ไงเราจะต้องป้อนให้เขานี่กินเข้าไปนะอร่อยมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่ตามมาแล้วอ่ะ
แสดงว่าเขาโกรธเรามากเลยเฮ้ยเขาวิ่งตามพี่ฝนมา
เขาอิ่ม
เขาเป็นลมไปแล้วอ่ะ
เขาอิ่มไปแล้วพี่ฝน
อิ่มแล้วหนีไปเลยงั้นเหรอ
ใช่เขากลับไปแล้วล่ะ
กลับไปแล้วเราจะออกไปจากทางนี้ตรงไหนอ่ะ
ฉันจำได้ว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปทางนู้นน่ะ
ทางนู้นนะตรงไหนอ่ะปุ๊กปิ๊ก
นั่นน่ะสิปุ๊กปิ๊กมันอยู่ทางไหนอะทางนี้เหรอ
ไหนอ่ะ
อ๋อใช่แล้วทางนั้นแหละ
อ๋อนี่ไงจริงด้วย
เหรอ
เฮ้ยพี่เอกเจออะไรบางอย่างเหรอ
มันจะหล่นลงไปอะสิพี่ฝน
อะไรหล่นน่ะ
มันเป็นทางลาดอะ
เป็นทางลาดอ๋อ
เอา
เอาเดี๋ยว
เพื่อนไปแล้วอะ
เพื่อนไปไม่คอยเดี๋ยวเฮ้ยมันวิ่งเร็ว
ว้าว อ๋อเกือบไปแน่
วิ่งเร็วด้วยอะทุกคนโอ้ยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนคนแรกไปให้ดู
อ๋อพี่ฝนจะลงไปก่อนเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนลงไปนำร่องให้ดูก่อนวู้ฮู้ อ้าวติด มาแล้วเข้าตามมานะตามมาทางนี้ไม่มีอันตรายอะไรอ่ะ
มาแล้วทุกคนวู้
โอ้โห มาได้เร็วมากเลยพวกปิ๊กมาเลย
อ้าวปุ๊กปิ๊กเป็นไงบ้างอะ
พวกปิ๊กนายมันนะ
ฉันไม่ค่อยชอบวิ่งเร็วๆแบบนี้มันเหนื่อย
ฉันว่ามันสนุกมากเลยนะมันเหมือนกับว่าเล่นสไลด์ปื๊ดลงมาเลยนะเนี่ย
นี่ปีนขึ้นบันไดทางนี้ตามมาทุกคน
กำลังตามไปนะตามไป
ฉันจำได้แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วฉันมาเนี่ยตรงนี้มีเปลี่ยนนิดหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ไงเขาเขียนว่าทางออก
ใช่แล้วนี่คือทางออกระวังเลเซอร์ด้วย
โอ้โหนี่ทางออกจริงๆหรือเปล่าทำไมเลเซอร์ข้างบนมันเยอะจังเลยอะ
ปกติเยอะกว่านี้อีกนะ
โอ้โหเดี๋ยวขอหลบก่อนก็แล้วกันนี่โอ้โหหลบได้ง่ายสบายสบาย
พี่ฝนระวังนะเขามีเลเซอร์หลายสี
อ๋อเลเซอร์สีลุ้งอะทุกคนนี่สีเขียวหลบเลยนี่ง่ายมากพี่ฝนเก่ง
เข้าใจเรื่องเก่งแต่ระวัง
พี่ฝนเก่งมาแล้ว วู้ฮู้ถึงแล้วอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กอะ
พวกพี่กำลังมา
ฉันมาแล้วฉันไปกระโดดเล่นมา
พี่ฝนเหมือนเห็นลูกศรฝั่งเนี่ย
ทางเนี้ยเราจะต้องกระโดดข้ามไปทางนู้นน่ะนะ
กระโดดไปไหนอีกอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กฉันว่าเราออกไปได้แล้วนะ
พี่เอกก็ว่าออกทางนี้ได้แล้วนี่นะ
อ๋อประตูปิดงั้นเหรอ
ใช่ทางนั้นเขาล็อกไม่ให้เข้าให้ออกแล้ว
ล็อกกุญแจเหรอ
ใช่ตัวคีย์การ์ดเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วด้วยแหละ
งั้นเราก็ต้องไปอีกฝั่งนึงอะสิ
โอ้โหทางนี้
มีกับดักหนามแหลมคม
เฮ้ยดีนะเรารอดได้แล้ว
ฮะอุตะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ
นั่นเจ้าเบบี้ไซบอร์กอะตัวเบ้อเริ่มเลย
เบบี้ไซบอกเขาเป็นหุ่นยนต์เหรอ
ถูกต้องเขาคงโมโหที่เราป้อนอาหารน้องเข้าไปเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแสดงว่าเราจะต้องจัดการเบบี้อะไรนะเบบี้บล็อกเกอรี่เหรอ
เบบี้ไซบอร์ก
<laughs> เบบี้ไซบอกที่เป็นหุ่นยนต์แล้วเราก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้วงั้นสิ
พี่ฝนเร็วเข้าเจ้าเบบี้เบคคารี่อะไรเนี่ยต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเองทุกคนไปไหนแล้วเนี่ย
เขายืนมองอะไรอยู่
นี่ไงเราป้อนนี่เลยของดีมีประโยชน์เข้าไปให้เขาอิ่ม
นี่ขนมนมเนยช็อกโกแลตแล้วก็แอปเปิลเอาไปกินซะ
นี่ไงเมื่อกี้พี่ฝนป้อนอันนี้ด้วยมะเขือเทศแล้วก็สับปะรดนี่อร่อยมาก
เฮ้ยของพี่เอกมีกล้วยด้วย
<laughs> เขากินเข้าไปแล้วเขาหัวเราะทุกคน
เขาหัวเราะขมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณแบบเข้าโขมมากเลยแล้วทำอะไรฉันเนี่ยฉันไม่อยากกินผักไม่อยากกินผลไม้นะขอบอก
โอ้สับปะรดก็มีเหรอ
ใช่แล้วถ้าใครไม่กินผักไม่กินผลไม้นะแย่มากเลยนะเราจะปวดท้อง
อ้าวพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
กระเด็นเลยเบบี้เขาไม่ชอบกินผักอ่ะ
อ๋อเขาไม่ชอบกินผักแต่เราก็ต้องกินเข้าไปด้วยนะทุกคนนะ
อ๋อเขาไม่ชอบกินผักร่างกายเขาก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะทุกคน
ตอนนี้เราแข็งแรงพอแล้วใช่ไหม
ใช่เราแข็งแรงมากแล้วเราก็เลยออกไปจากที่นี่ได้แล้วอ่ะ
ทางนี้ทุกคนทางนี้อ้าวประตูล็อกอ่ะ
<laughs> มาทางนี้ต่างหาก
พี่ฝน
อุตะ
ทำไมเรากลับมาที่เดิมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หรือว่าที่นี่จะเป็นห้องลับอ่ะ
อันนี้ต้องเป็นห้องลับแปลกๆห้องนึงแน่เลย
พี่ฝนครับข้างหลังมีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อมันเป็นชุดให้เราเปลี่ยนเป็นคุณแบรี่ได้นี่นะ
โอ้แสดงว่าที่นี่เป็นห้องลับของจริงเลยพี่ฝนอยากเปลี่ยนเป็นคุณแม่แบรี่มั่งอ่ะ
เหรองั้นฉันเปลี่ยนเป็นคุณแม่แบรี่ก่อนนะ
ได้เลยทุกคนนี่ไงขอเปลี่ยนก่อนเลยก็แล้วกัน
ตกลงใครเป็นใคร
<laughs> ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้คุณแม่แบรี่เต็มไปหมดเลยอะ
สุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้เราก็สามารถออกมาจากที่นี่ได้แล้วเพราะเราเก่งเรากินผักเยอะ
เรากินผักเยอะเนี่ย
<laughs> เกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย
เอาละวันนี้ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยกินผักเยอะๆนะจะได้โตเร็วๆอ่ะ
บุยบุย